บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านายสิทธิพงษ์ กุวะไรรัตน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. <coughs> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัต วัตตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิตังปัจจมัคเคติหิ ภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหัตเตหิ ทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังกัจจา อาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอทาสัท ทะโหสิ อะยังโคภควา สักเกสุวิหารติอปิลวัตตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิตังปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปตาตถาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจา ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคถา ปายเยยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยยะทาปิ นมาภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาปหังปะสาเรยะ ปริปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมังตังอัฏฐังทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคทังอาภาสิ มหาสมโยปวังนัสมิงเทวกายะสมาคาตา อากตัมอะหิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อาตโขอปราเทวตาภควันโตสันนิเก อิมังคทังอภาสิ ตัตตราอิภิกขโวสมทาอังสุงจิตตังอัตโนอุชุกามยังสุ สารถิวเนตานิกา นิเหต ตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติหะ ทะโคอปราเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังคทังอภาสิ ชัตตวาขีลังจัตตวาปาลิคังอินทาขีลัง โอหัจจมาเนชาเตจรัตติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุนันทาสุสุงนาคาติ อาตโคอปราเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังคทังอภาสี เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคะมิสันติอปราภูมิง ปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปุริปุเรนสันตินิสันติติ อาตโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทะสนุ ทะสสุโลกาธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังตัสสนายะภิกขุสังกัจจา เยปิเตภิกขเว อะเหสุงอติตมัตถนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตติสัมปิภควันตานัง เอตาปรมายะ เยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวัตสันติ เยยะธาปิไมหังอัตเรหิ อจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมามะนะสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพะเตติโค โหเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควตาเอตาตวิ เอตทะโวจะสิโลกมนุสกัสสามิยถะกุมมาตตันสิตาเยสิตาคิริคัมภรังปหิตัตตาสมาหิตาภูทุ สีหาวะสันลินาโลมาหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะมะนะสาสุทาวิปัสสัม นมานาวิลาพิญโยปัจจสเต ยันตวาวะเนกปิลวันทะเวตโตอามันตติตายิ สัทธาเสสาวเกสสาสเนระเตเทวกายะอภิงกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะ อตัมปะมะอตัมปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาถุระหุญาณังอมนะสุสานะ ทัสสนังอัปปะเกสตามันทักขุสหันสังอัฏฐสัตตริงสตางเอเกสหัสนัง อมนุสสาสะ อะ มนุสสานมัตถาสุงอเปอเปเกนันตมันทังคุงที ทิสาสัพพาพุทธาอาอุงตันจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสันตาสาวเกสาสเนระเต เทวกายะอภินกันตาตะเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหัง กิตายิสามิคิระหิอนุบุพโส สัตตาสหัสสวะวะยักขาภุมมากปิลาวันทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมะวะตายักขนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเต โสระสาสาหัสสา ยักขานะนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจาสตายักขะนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคะอิโกเวปุลลัสสานิเวสนัง พิญโยนังสตสหัสสังยักขนัง ปริยุปะยิรูปาสติกุมพิโรราชาคะอิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมันจาติสังราชาทัตตรัตโทปะ สาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโนตปะสะสติงกุมพันธนัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิคมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทีสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยสัสสิโสโมทามานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรังจาทีสังราชากุเวโรตัปปาสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตารโถทักขิเนเนนะวิรูหโกปจิมะเนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาทัตตันลามานาอทังสุงวเนกปิละวันทัตถะเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิยาสทามายา กุเนนตุเวเนนตุวิลูจาวิลูโตสหะจันทโนกมราเสโตจะอิน กินนุพันธุนินิคันธุปานปะ ปะนาโนโอปะมันโจ จะเทวสุงโตจะ มาตาลิจิตตเสโนจะคันพันโทนะโลราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโขจาวะติมพรู สุริยวัจจสาเอเตสัตเยจราชโนคันธรรมคัตธัมภาสหราชุพิโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตั สหตัญชกากัมภ กัมพลัสสตราอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนาท ทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโน มหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุตจังกุเวหาสยา เตวนามัชฌามติจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสีสุปัตนโนเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวหายันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง จิตาวชิระหัตเถนาสุมุนสุมุตทังอรุสาสิตะภะตโรวะสวันเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอุอาอุอาสุราธานเวคัสสา วาเปจิตเตสุจิตติจะพระอารามโมราโท นะมุจิสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนิสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพันตมุมุปาขมุงสมโยธานิ พันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปาตวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาววาวรุณาวารุณาเทวาโส โมจะยะสสาสหเมตตากรุณา กรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสพเพ นะนัตตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเว ทุเวยายะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยักสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรักขิตานักขิตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสัก โกปกาปุรินทโทเทสเต ทะสทา กายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัตคูสหภูเทวาชลมัคคิริขริริวาอริทตะจักกาจโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะเอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสาวะเนสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมา กิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัตคูอะระโยเทวายะจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสเพมนันตวันนิโนอินทิมันโต ชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอารุณาอาคูเวขณะสาสห โอทาตะไคยหาปโมคาอาคูเทวา วิจักขณาสทามันตาหาราคชา มิสกาจยัสสิโนธนายังคาถาปะจุนโน โยทิสาอภิวัสติทะเสทะเสเตทะสทากายาสเพนะนันตวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตถกา ยะจะยัสสสิโน ลัมพิตกาลามะเสถาโสตินามา จะอาสะอาอาสวานิมมานารติโนอาคูอาทคูปรนิมิตาทะเสเตทะสทากายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยสัสสิโนโมทามานาอภิขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนันตวันนิโนนมันนวะเยนะเยนะอาคันชุงยะ เยจันเย ทะทิสิสทิสาสหปวุนทชาติมังคิลัง โอลาตินามะนาสวังทักขิโมขตารังนาคัง จันทังวาอสิตติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสุสนังกุมารโรตัสโสจะโสปคาสมิติงวนัง สหจัพรหมโลกนังมหาพรหม ปิติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมกายโย ยสัสสิโนเทเสธาอิสราอาคูปัจเจกวาสวันติโน ตัสสจะมัชชโตอาคาหริโตปริวริโตเตจะสัพเพ อภินกันเตสิสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกมิปัสสะกันหัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันนหถะพันธถะ ราเคนะพันธมิตุโวสมันตาปริวาเรธา มะโวมุนจินตา โกจินังอิติตัตถะ มหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานิตาตละมหจจะสรังกัตวานะ เพระเพระวังยถาปวุสโกเมโคตถายันโต สวิจุโกต ทาโสปจุทาวันติสังคุณโต อาสยังเวเส ตัญจะสัพพังอภิยายะ ยะวะวะขิตวาจักขุมาตโตอมันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตัมปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตระเคหิปะ กามุงเนสังโลมันปิ อินชยุงสัพเพวิชิตสังขมาพายาปิ พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตเช เนสุตาติ